ในเขต
แต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อย
ไม่เป็นไร
ลบอะไรค่ะ
อันนี้คือคลอง
ลอง
หัวลำโพง ซึ่งมีต้นทางอยู่ที่ตลาดคลองเตย
ค่ะ
นะ
ไม่อยากจะ
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
เขียนได้ค่ะ
ตรงนี้เหยียบได้ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์ครับตรงนี้
น้ำเน่าเสียไง
อืมใช่คุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราจะอธิบายกลิ่นให้ฟังครับก็ ใส่แมสอยู่นะครับเป็นแมสแบบหนาก็ได้กลิ่น ฉุนขึ้นมาที่จมูกครับ
อันนั้นมันคือถนนอะไรรถไฟสายเก่าไม่ใช่
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะลง
ไม่ได้มีทางรถไฟสายเก้า
เป็นทางรถไฟสายเก่าอันนี้ก็เป็นทางด่วนนี่ก็จะเป็นคลองซึ่งต้นทางอยู่วัดหัวลำโพงเอ้ยตลาดคลองเตย แล้วก็นี้ก็จะออกไปที่ประตูน้ำพระโขนง
ค่ะ
แล้วก็ระบายออกก็มีประตูน้ำอยู่แต่ประตูน้ำส่วนใหญ่ก็ปิดไง
ค่ะ ก็ค่ะทางทางระบายน้ำเป็นถนนก็ตรง
ใช่แต่ถ้าเปิดมันก็จะใสขึ้นหน่อยครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถ้าน้ำขึ้นแล้วแต่
ตามน้ำน้ำฝั่งนู้นขึ้นก็ปิด
น้ำ ถ้าน้ำขึ้นก็คือว่ามันก็ไหลเข้ามาแล้วพอถ้าหากว่าน้ำลงเราก็ให้ระบายออก
อ่าถ้าน้ำลงก็สบายใสขึ้นหน่อย
ถึงช่วง ค่ะ ค่ะ
ไม่เหม็นพอน้ำขึ้นปิด
ค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งคือว่า ตอนที่ท่านอภิรักษ์เป็นอ่ะก็บอกที่ไฟไหม้แบบนี้แล้วท่านมาก็บอกค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งก็จะทำแบบว่าน้ำไหลขึ้นมา
ครับ อ่าอ่า
พอน้ำขึ้นก็คือเปิดเขื่อน
อ่าอ่า
พอน้ำลงก็คือปิดเขื่อน
ไล่ออกไม่ล้างไป
น้ำใช่ค่ะ ปลาจะเยอะมาก
อ๋อ
แล้วแบบบรรยากาศก็จะดีค่ะ
โอเคโอเคตรงนี้ไม่เท่าไหร่ตรงที่มีชาวบ้านอยู่ริมทางนู้นเนี่ยยิ่งหนักเลยนะ
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ริมถนนนะนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหยิ่งอยู่ในน้ำเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วเราต้องโยน อี เอ็ม ไหมเคยโยนไหม
ก็มีนะคะ
ช่วยไหมฮะ
มีมันมันก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่าไม่ได้เกิด
โอเคอ่ะแล้วปัญหาที่เพิ่มขึ้นมาคือน้ำเน่าในคลองหัวลำโพง โอเคนี้มาจากชีวิตจริงเลยเดี๋ยวดูให้ครับว่าจะทำยังไงนะ คุณยายอยู่มากี่ปีแล้ว
โอ้ย หนูก็อายุหกสิบเอ็ดเนาะก็ก็หก
แล้วคุณแม่อายุเท่าไหร่เนี่ย
แม่ก็แปดสิบกว่า
เมื่อกี้นะโอเค ไปครับเดี๋ยวดูให้นะครับมีอย่างอื่นอีกไหมน้ำท่วมไหม
ท่วมค่ะ
ท่วมแค่ไหน
ก็คือว่าไม่ท่วมที่นี่แต่ท่วมที่ถนน
โอเคได้นะ
เขามาตามท่อนะ
โอเคครับอ่ะเห็นแล้วว่าชีวิตจริงอ่ะเดี๋ยวปวดที่ดูอย่างไร
ค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับสำนักระบายน้ำด้วย
แล้วบอกลูก
ที่ชาวบ้านเขาบ่นมาน้ำเหม็น
เสร็จ อ๋อ
ซึ่งตรงนี้เป็นคลองเรียกว่าเป็นคลองหัวลำโพงมันเริ่มจากที่ตลาดคลองเตยซึ่งจริงแล้วก็เป็นแหล่งปล่อยน้ำเสียเยอะเหมือนกันแล้วมันคือการระบายน้ำออกด้วยคือตรงนี้เป็นคลองพระโขนงแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าเจ้าพระยาเจ้าพระยาขึ้นเยอะเนี่ยมันก็ต้องปิด เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้ามาข้างในถ้าน้ำพระยาลงก็ปล่อยได้ถูกไหมครับนี่อยู่สำนักอะไรนี่
โยธาครับ
อย่างนั้นไหม
ครับ
เออ
แล้วอย่างนี้ต้องไปแจ้งประสานตรงไหนยังไงคะ
ผมว่าต้องดูเรื่องการปล่อยน้ำอาจจะต้องใช้ อี เอ็ม ช่วยไปกำจัดน้ำเสียต้นทางที่ตลาดคลองเตยด้วยมันก็มีหลายองค์ประกอบมาแล้วก็บ้านเรือนที่อยู่ริมนี้ก็ต้องอย่าปล่อยของเสียลงทำบ่อดักไขมันทำบ่อเกลือบ่อซึมให้ดีทำถังบำบัดในชุมชน ก็จะได้ว่าถ้าเกิดขึ้นไปหน่อยเนี่ยจะมีบ้านที่อยู่ริมคลองแล้วก็ปล่อยของเสียลงเลยอ่ะแล้วก็อาจไปดูเรื่องแบบบอมบัด ที่อยู่บ้านริมริมคลองพวกนี้ด้วยถ้าบอกว่ากำจัดต้นเหตุน้ำเสียก่อนขยะก่อน ดูแลเรื่องการปล่อยน้ำเข้าออกจากคลองแล้วอาจจะต้องโยน
ผมดูเลยครับ
อี เอ็ม บ้าง อี เอ็ม ก็คือตัวจุลินทรีย์อ่ะชาวบ้านบางทีเราเห็นที่ในฝั่งธนชาวบ้านเขาปล่อยพวกนี้ลงมาก็ช่วยให้การเอ่อไอจุลินทรีย์มันช่วยให้น้ำมันดีขึ้นเหมือนกันเดี๋ยวลองมาหลายทางครับโอเคขอบคุณมากครับคุณยาย
ไปไหนนะ
ไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับใครเนี่ย
ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ค่ะ
สบายดีนะทุกคน
สบายดีค่ะ
สวัสดีครับเออที่เลี้ยงอะไรเนี่ย
กระรอกครับ
กระรอกมันเบื่อมันตีลังกาอย่างเงี้ยเนี่ยต้องปล่อยไปดีไหม ฮะสงสารมันเนี่ยเออ ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
คือแล้วเราเห็นสัตว์ที่อยู่ในกรงแล้วมันมีพฤติกรรมวนอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันมีปัญหาแล้ว มันเหมือนกับมันวนวนวนมันคงอยากออกอ่ะมันก็ตีลังกาอะไรเงี้ยสงสารนะ
อ๋อ
มันเครียดอืมให้เราอยู่กันแล้วคงเครียดเหมือนกันนะอืม คุณยาย เห็นแล้วครับคุณยาย แล้วขาเป็นไรเนี่ยฮะ โอ้
วิระวังครับ
ขาเป็นไงวะ
ระวังหัวนะครับ
ขารีบเหรอเนี่ยเป็นนานยัง โอเคน่ารักดีนะตัวนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวดูให้นะน้ำเสียนะ สวัสดีครับป้าสวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะ
จ้าพี่จัน
สวัสดีเปล่า
สวัสดีครับผม
เรียบร้อยมีปัญหาอะไรไหม
ก็มีเมื่อวานน้ำท่วมซอยเนี่ย
เออน้ำขึ้นใช่ไหม
ครับผม
แล้วลงลงกี่โมงเนี่ย
เออประมาณตีหนึ่งมั้ง
ทำไมเพราะว่าอะไรเพราะว่าประตูน้ำไม่ได้เหรอ
มันเป็นไอ้ คลองทิพย์น้ำตรงเนี้ยท่อมันท่อทิพย์
มันมาตามท่อดิ มันลอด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 ท่อไปไหนวะ
ท่อมันเออมันเนี่ยไม่มีที่ไป
เออแต่คือน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหม
ครับผม
เมื่อวานฝนก็ไม่ตกนี่
ไม่ตกอาจารย์มันมา
เออ คือเนี่ยมันอยู่ปลายที่อยู่ติดคลองแล้วคลองพระโขนงเนี่ยมันเป็นคลองที่น้ำขึ้นน้ำลงตามแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอยู่นอกประตูน้ำด้วยเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับไม่มีการตัวป้องกันไง มันอยู่นอกประตูน้ำปุ๊บพอน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นสวัสดีครับ สบายดีทุกคนนะ จำได้เปล่า